อ่า สวัสดีครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งสูบสูบปลา สูบสา สูบยามมื้อแลงเนาะเดี๋ยวนี้เวลาประมาณ หกโมง สิบแปดนาฬิกา ยี่สิบห้านาทีประมาณโดยประมาณ เออมันสิมืดๆกันสิพามาเบิ่ง สูบสาใหญ่ บ่สิว่าสิไปสาหรือห้องแล้วมันยาวแฮง เอ้าบ่ค่อยเห็นทุ่งปานใด มาสูบคำมาสูบคำเพิ่น รอผลงานมื้อเช้าว่าจังสิได้จับว่าซั่นว่า ความยาวนี่ประมาณสองร้อยเมตรเห็นจะได้ ประมาณสองร้อยเมตร มันยังมืดอยู่พี่น้องเบิ่งกันนี่ไปก่อน สิพาไปเบิ่งเครื่องไปเบิ่งเครื่องว่ามีจะเครื่อง อ่ะถารุ่นว่าสิมีปลาตัวใหญ่ปานใด นะครับ ฝาก เอฟ ซี เด้อฝาก เอฟ ซี รุ่นนำกันมื้ออื่น ว่าสิมีปลาจักโลแต่ว่าสานี่ประวัติเพิ่นว่า เขาเคยเหมาละแปดพันก็เคยเหมาว่าซั่น ว่าเดี๋ยวปลา ลังปีก็สี่พันลังปีก็แปดพัน แสดงว่ามีปลาหลายเติบได้พี่น้อง นี่สิไต่จีรอไปนำบ่พี่น้อง เนาะ หาไต่จีรอไปนำบ่ อ่าพ่อใหญ่โหลดก็ย่างอยู่พ่อใหญ่โหลดเพิ่นให้ทีมงานไทยให้เพิ่นว่าเอ้อ เพิ่นย่างนำหนาก่อนนะเพิ่นย่างออกหน้า ไต่จีรอไปนำเพิ่นว่า สิพาไปเบิ่งเครื่อง ว่ามันเป็นตะบกบ่เหมือนเสาหรือสิหรือสิหรือสิบกเที่ยง หรือสิบ่ายก็บ่ฮู้ ประมาณการน้ำบ่ทันได้ เออว่าจังได๋ มาถามไอ้มาถามสร้างเพิ่นว่าเป็นตะบกบ่
บกบกบกขาดการไม่แล้ว
บกเนาะบกเนาะ
บกมื้อเช้า
เป็นตะบกอยู่ดอกเพิ่นว่านี่ครับนี่เออ
เช้าสองสามโมงพุ่นละ ไปกับตื่นขึ้นไปได้ก็พูดมาออกก็ได้พูดออก
ใน นายสร้างเพิ่นว่าบกเพิ่นว่า ไต่จีรอไปนะมาเบิ่งเครื่องมาเบิ่งเครื่อง
มันสิบ่ล่นลงบ่ล่ะ
หืม
รับหลังไว้กัน ฮะ กัน
นี่เครื่อง
บ่สิบ่ล่นลงบ่
เครื่องคูโบต้า
บ่ลดบ่ลดหรอก
ท่อพญานาคท่ออะไรนี่ท่อสี่บ่
หกหก
ท่อหกโอ้ บ่มีความหูทั้งกัน เรื่องท่อพญานาคเบิ่งน้ำกันพี่น้อง มันสิไหลลงของเก่าหรือยังไง สูบสูบมาได้ประมาณชั่วโมงนี่ล่ะ ประมาณชั่วโมงนิด เพราะว่าน้ำมันหลาย อ่ารออีกเพิ่นว่าสิมีอีกเครื่องหนึงเพิ่นว่า รอลุ้นว่าสิมายามใดอีกเครื่องหนึง นะครับถ้าลุ้นกันถ้าลุ้นกันว่าสิได้ปลาหลายปานใด มีปลาคอใหญ่บ่หรือสิมีปลาบูพี่อ้าย <laughs> ค่อย ค่อย ถ้าค่อยลุ้นค่อยติดตามอีกครับผม
ต้มบักหอยเนาะ
อืม
หอยยังวะหอยเสลีบ่
อืม จักว่าเขาไปเดือกผีที่ดอกบ่
โอ้ สุดยอดสุดยอดบ่ทันได้เออเออบ่ทันได้ตึก
ยกโป้ยกโป้ เล็กอย่างอยู่ไทยนะมาอย่างเด้อเขาเงี้ยได้นี่
โอ้ตัวนี้ก็บักใหญ่นี่
นั่น
โอ้ โอ้ คักแล้วคักแล้วบ่หาบ่ทันได้บกอยู่
ก็มีพ่อละเมื่อไป
ผมเต้นเป็นตุ่ม
ว่าเขาแต่มองเดียวดีตัว
เฮ้ยละจอดบักหอยเฮา
พี่
โอ้ยกินหอยครับกินหอย
เดี๋ยวจอดมึงไหนยังมาเนี่ย
เอาจอดคือบ่ปลาออกแล้วมันใหม่เลย
หมายจนแดงจะคือ
โอ้ยมันได้ทานล่ะ
โอ้มันนั่นทามติดมัน
เขามาแล้ว
โทรบอกเราได้มุ้ยเบอร์เรา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
คนน่ะแข่งบ่ยาง
มันบ่แซ่บคือไปกินเจียวอยู่หน้า เจ้ามื้อนั้นนะ
มือใจอ่ะ
กาแฟตามเจียวไปนั่นโอ้ยอย่างแซ่บเลยข่อย
บ่
ไปถึงแหน่ะห่วยบ่
อืม
แม่น
เอาไป
บ้านน่ะบ่เท่าไหร่ดอก
จังหน่อยเนาะ
นี่ดิ
นั่นแหละนี่ของแท้
กับกับหอยเห็นบ่
เอาก็มีปลาก็มี
มึงยิ้มให้บ่
หน่วยใหญ่ก็เสียบหน่วยน้อยก็น้อย หน่วย
นี่เอาไปค้างขาเตี้ย
หน่วยน้อยก็เสียบแล้วก็ถึงซื้อว่าหอย
เดี๋ยวจะเจอกันเท่าเจอกันเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
เอามาหยังสันมาใส่
มันก็หน่วยหน่อยวะ
พี่ขึ้นมา
เนี่ยเม็ดหน่วยหน่อยแฮะ
บ่
นี่ห่อนจังเลย
หน่วยใหญ่เขาก็ว่าบักพร้าวเท่านั้นไม่ได้ว่าบักหอย
บ่
ตายห่าอยู่เลย
ผมนำหนา
โอ้ย อยากนำดิ
นี่ป้านี่ป้า
นี่หยังอ่ะ เอา
เอาจี้เขาจะใครใช่ไหม
มือเดียวมันกินยาก
จาง ไปไปจอด
โอ้ยกินขี้บักหอยนี่บ่
อืม ตั้ง
เอาเลยโอ
ตกตัวดิน้
เออนี่ฮะใส่เอา
เอาคักไป
นั่น
เอามา
เจสะบัน
เอาเอากินกิน
นี่ของตัวดินบัน
ว่าเชื่อน้ำปลามาครับ
ยำลง
มีขวดเดียว
หอยนี่มันเริ่มจะได้เลี้ยงแล้วเด้
ต่อไปก็สิเป็นได้เนี่ย
มาเบิ่งกันว่า ตอนนี้เวลาประมาณเท่าไหร่ สี่ทุ่มกว่าๆได้เนาะ
สี่ทุ่ม
สา
บก
เบิ่งว่ามันบกมันบกหลายส่ำใด สี่ทุ่มห้านาทีเพิ่นว่า ทีมงานพ่อใหญ่โรจน์พาเลาะ มาเบิ่งน้ำสา บกลงไปประมาณจากหัวค่ำหัวเข่าประมาณ สามสิบ สามสิบกว่าเส้นได้เบิ่งแล้วประมาณสาม สามสิบเส้นถึงสี่สิบเส้น เอาเครื่องมาเพิ่มแล้วสองเครื่องแล้ว ตอนนี้ใส่สองเครื่องแล้วบานมาเบิ่งผลงานบานขึ้นมา ว่าเดี๋ยวปลาตัวใดเนี่ย
เติมทับ
ตัวนี้ปลา ปลาตุง ปลาตุงปลาติ่นเดี๋ยวนี้
ปลาครับ
โอ้เบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอา ตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่ ขึ้นมามีแต่บักสองโลพุ่นเอาขึ้นมาแล้วพุ่นเห็นบ่ โอ้บักใหญ่บักใหญ่บักใหญ่เลยเบิ่งปลา
เฮ้ยกูกู
บานนี้มาเบิ่งมามาเบิ่งม่อนเผา
เบิ่งกูดิกูผู้จับปลาดิกูจับปลา
เออมาเบิ่งผู้จับปลาเพิ่นว่า อุ้ยผู้จับปลาเบิ่งพี่น้องเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อต้องใส่คนแบบ กล้ามใหญ่ๆเลย
ฝีมือครับ
ก็น่ะจับบ่ได้พุ่น
ปลาตัวลงลุยลุยครับลุยครับ
เออต้องมี ต้องมีลายพร้อมก็น่ะก็น่ะก็น่ะจับบ่ได้
หมูเจ้าบ่ฮู้ดอกเจ้าบ่อินเดียคือข่อย
เออ เอาจับขึ้นมามันก็มาจับมันเบิ่งเนี่ย
มันสิเปลี่ยนกู
เห็นแล้วเนาะเห็นตัวบักใหญ่นึงว่าหั่น
ล็อกไว้ได้บาทจับได้บาทบ่ล็อก
โอ้ยเอาไกลๆเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวมา
ไว้
จับเลยจับเลยเอ้ยเอ้ย
เบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งนี่บัดตัวนี้ม่วนนี่เผาม่วนนี่
เอาไหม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 
ม่วนนี่กำลังเผา
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ใช่ล่ะมาเบิ่งดิล่ะ จับขึ้นดิล่ะ ใช่ล่ะว่าที่จับ จับให้เบิ่งเนี้ยตัวใหญ่ โซ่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 เบิ่งก่อน ผมสาความยาวสองร้อยเมตรบ่ โอ้ ตัวนี้ลูกมันเพิ่นว่าตัวนี้ลูกลูกนี่นี่ลูกไม่เนี่ยปลาลูกคอกได้นี่ นี่ปลาลูกคอกซ้ำนี่ขึ้นเบิ่งมาแม่สิซ้ำไหน ตัวนี้ปลาลูกคอก เบิ่งเอาพี่น้องปลาลูกคอกพี่บาในของแท้ เบิ่งของแท้มีแต่บักใหญ่ๆ จับบ่ได้เพิ่นว่าย่านมันเต้นเต้นตำข้างนี่นอกเรื่อยๆเลยนี่
ไม่เคยไปเหยียบยาสูบคนออกมา
โอเคโอเค เอาจังติดตามว่ามันสิ จังติดตามว่ามันสิได้หลายปานใดเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งจำนวนอันเพิ่นว่าเฝ้าภาษา
สูบยาเด้อเขาให้เด้อสูบยาเด้อ
เพิ่นเด้อเพิ่นมาเฝ้าสาเด้อ คนหลายคนหลายพี่น้องญาติพี่น้องมาหลาย
ก็จีเบิ่งอยู่นี่เด้อวะ
นี่แหละ
ครับ อันนี้ก็จอดจะอยู่
อืมอีสานอีสานบ้านเฮา
จอดมืดตึ๊บบ่
อาสานอีสานบ้านเฮาอีสานอินดี้ม่วนอีสานอินดี้ผู้บ่าวอีสานอินดี้
มืดตึ๊บ
โอ้พี่น้องมาหลายเลยมื้อนี้มาเฝ้าปลานํกัน
เออถ่ายถ่าย
อืมอ้ายชายลุง
จอดจอดจอด
พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่ใหญ่บ่มีมีแต่พ่อใหญ่ ไปพาพี่น้องไปหาจับกิโลบาด กิโลอยู่ไสนอ หวยเห็นฮอดเขียดเด้บาด
เอา
วันนี้โหลดผ้าเลาะ เออน้ำก็บกไปหลายเติบแล้วจากเมื่อคืนที่เฮาเบิ่งกัน นี่ภาคนี้บกแล้ว ยังอีกภาคหนึ่งบ่ทันบก เดี๋ยว โอ้ย มีแต่ตัวใหญ่ๆเมื่อคืนเพิ่นว่าเมื่อคืนได้สามสิบกว่าโล ปลาเต็นซื่อๆได้พี่น้องปลาเต็นตรงซื่อๆ นี่นี่นี่ย่างย่างภาคนี่ย่างหลายเตือภาคนี่ ภาคนี้ย่างหลายทีมงานยังอยู่คือเก่า เครื่องกับสองเครื่อง เพิ่นกำลังกลวยน้ำอยู่ทีมงาน
ตาบ่หมู
ปลากัน ปลากะสิบ่หลายปานใดดอกครับ
ดีครับ
อืม
แจ้งค่าตา
เออ นอนก็บ่ได้นอน ตัวนี้ผู้
ที่นอนลุงบัตรก็นอนโกนบัตรนะ
<laughs> ผู้เก็บปลา
ดูตั้งแต่หาโมงแรงอะครับ
อืม สูบเต็มวัด
เว้นได้แม่เนาะเออแต่เว้นกำลังขึ้นนี่
เออตะเวน
บ่เป็นหยังเด้
ตะเวนกำลังขึ้น
น้อย ไอ้เหี้ย
นี่ครับผู้เก็บบ่แม่นเก็บปลาเลยครับเก็บบักหอย เพราะว่าปลาบ่ทันแล้ว
สวัสดีครับ
เออ
เอฟซีทั้งหลายเนี่ย
เออ อันอีหยัง
เอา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 
บ่
ไอ้หนุ่มเสียงง่วงนอน
ไปครับตัวนึง
ใส่กาแฟอยู่นี่
สุดยอดครับมื้อนี้ มื้อนี้พี่น้องตะเวนกำลังสิขึ้นนี่
เออ
หาความสุขที่ไหนบ่ได้แล้วชีวิตบ้านนอกนี่สุดยอดครับ
เออ
เกิดเป็นชาวนาสิแสนจะสบายแต่ว่าชาวนาลำบากให้มาเบิ่งครับสบายหาอยู่หากินแบบวิถีชีวิตชาวบ้านเฮา
เออ เออเออบ่หาแต่ได้ซื้อ
บ่หาแต่ได้ซื้อ เอาเอา
พอดีนี่อันพ่อเฒ่าคนก็อยากปน น้อยพ่อเฒ่าคนก็อยากปนได้นี่
เห็นพระอาทิตย์ป่ะครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นงามครับงาม
เบิ่งอาหารยามเช้าเขาว่าได้หยังได้หยังกินเช้า ผลงานเขาสูบสาแล้วเขาได้หยังกินเช้ามาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่ง มาเบิ่งเบิ่งพี่น้องนี่ยามมื้อเช้ามามีฮอดพระเอกหมอลำบานนี่
เจ้าภาพร่วม
เอาผมพระเอกหมอลำนำเสนอ นาน งานนี้เป็นงานใน งานทำบุญเราพี่เราน้องหมอลำเพิ่นมาก่อน
ครับครับเออมาหมดนะครับครับหมอลำอยู่บางทางครับพี่
เออ หมอลำเพิ่นมาก่อนไอ้มือลำเพิ่นมาจับปลาซอย พี่น้องเด้อฝาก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 ไว้นำแน่ ซื้อหยังก่อนหมอลำแนะนำตัวซื้อหยังก่อน
ไอ้หนุ่มเสียงสะออนครับที่ก่อนหน่อยเครื่องแก้ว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 
โอเคเลยครับเนี่ย อาหารเช้านี่อาหารเช้านี่มันสู่ปลาเดนี่ล่ะ
อาหารเจ้าต้มหอย
ต้มหอยเออที่เด็ดที่เด็ด ที่เด็ดเลยต้มหอยเออเบิ่ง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 นาคนาคนี่นี่ว่าบ่แม่นนาคธรรมดาเด้พญานาค พญานาคผู้นี่
พญานาคนอนเฝ้าต้มหอย
เห็นหัวมันขึ้นมานี่ยืน
คือบ่ขุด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 
ได้แล้วครับได้ครับ
มันสิถึงแล้วนี่
มาลุ่นมาลุ่นใหญ่บ่ใหญ่
รอลงมา
บ่ไปใส่ดอกมันอยู่ในหูนี่
บ่แม่น
อ๋อมันมันหูมันสุดเดี๋ยวสุดกับสุน
เออ
บ่แม่นนะบ่แม่นนี่ซ้ำเมื่อกี้แค่เดือนนี่บ่
บ่ใหญ่กว่านั้นอยู่
แต่ว่าถ้าถ้ารุด
บ่
ประมาณสองขีด
ลงมาบ่แน่เพราะว่ามันมันเป็นอะไร
ประมาณสองขีด
มืออยู่ไสบัด
นี่นี่จับหางมันไว้อยู่มัน
นี่แหละมันจับอยู่นี่นั่นเชียงมืออยู่นี่อย่าว่าบ่กล้าไปแทงดอกไป
ไปแทงนี่ล่ะ
แยกไปอย่างเดียวทั้งหัว
มันห้ามันถือมือมัน ห้าถือมือกันเฮ็ดจังได
ตกเดี๋ยวบ่พอยัง
เออถือมือเขาก็สินึกดีนี่นึกจักนึกจักตัว
แห้งถือแห้งถือกิน
เออเลือดก็สิออกตัว
แห้งถือกินมันแห้งเน็กลง
เออ
เนี่ยคือเอาออก
เฮ้ออกบ่ได้แทงถือ
บ่
บ่ได้แท่งถือเอียนแต่ว่าจับหางเอียนไว้อยู่นี่
เออ
โอ้ยเจ้าเลยบ่เดียวนี่
เออจับมันหางมันไว้อยู่นี่ ถ้าแท่งหัวมัน
มันหัวนั่นบ่เนาะหัวบัวบ่เนาะหามึงเลย
โอ้
บ่ห่วย หัวบัวอยู่ในตีน
เอียนนี่ดีดีเดียว
มีหูมัน มีเกียงหูมัน
เออนั่นน่ะมันกำลังหมุนมา
โอ้นี่นี่พ่อใหญ่พ่อใหญ่
แทงที่ล่ะ
แจ้งเอาหัวมันอยู่
นี่นี่ แจ้งลงซื้อนี่
แทงลงแทงลง
ขอสู้นะว่ากัน
โอ้ย
ดึงมันก็ดึงบ่ได้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปจับหัวมันแล้ว
โอ้ย โอ้ยจับเอาเลยบ้านนี่
เออเสื้อข่อยผู้เสียน้
โอ เสียนะจับเอาเลยบ้าน
ลงไปแล้วลงไปแล้วลงไปหาตะเคียงแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอจับเอง พ่อพ่อพ่อเดี๋ยว
โอ้
โอ้ย อย่าสิไปแห้งได้มันเขาสาธุนั่นน่ะยัง
ย เออ
ได้ย้อนข่อยเอ้
ได้แล้วพอหาแต่แทงก็โอ้ยขุดเอาเลย
ย
โอ้ยพูดเอาอยู่
นี่ตัวนึงตัวนึงตัวนึง
ผมมีหรอกมันหูเดียวกัน
นี่นี่ได้แล้วครับ
โอ้ยบอแล้วเจ็บมืออยู่
เออตาแท่งตัวตัวตัวไม้ครับ
โหแล้วเอาตัวใหญ่ๆอยู่ถึง คือว่ามันคนละหูนะแต่หูเดียวกันขึ้นเลย
นี่นี่ครับได้แล้วครับ
มันยังหูมันคือใหญ่เลย
ประมาณ
นั่นย่อกูว่าทีละ นี่
สองขีด
หูจังไดยังปวด
หูมันคือใหญ่
ประมาณนั่นล่ะ นี่หูมันนี่ มันสิไปใส่มาใส่นี่
ตาเบิ่งตัวไม้ครับ โอ้ยแมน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 นี่ ไอ้ล่ะ
มันคู่หนึ่งหัวเนาะ
โอ้ย ตัวกันตัวกัน โอ้ยมันเอียนแบบมันงูเนาะโอ้ย
บ้านนี้มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งนี่นี่เป็นไอ้อิหยังเปิดพิสดารปลา ว่าอาหารเมนูนี่ที่ภูมิใจนำเสนอจากหมอลำแม่นบ่หมอลำเพิ่นมาสอนงานเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ปลาอิหยังเกาะปลาอิหยังเกาะ ปลาโอขี้ต้ม
เขาเรียกว่า ภาษาอีสานปลาโอบขี้ตมครับแต่ว่าภาษาไทยเรียกว่า
ปลาโอ อืม
ปลาช่อน
ปลาช่อน สุกี้ต้ม
สุกี้ตม
สุกี้ต้มถามเบิ่งพี่น้องว่า
สูตรนี้หวานหอมอร่อยครับ
มัน เออเพิ่นรับประกันว่าหวานหอมอร่อยถ้าเบิ่งออกมามันสิเป็น มันสิเป็นอันรสชาติจังไดมันสิแซ่บคือบ่พี่น้องเคยเห็นบ่ อันนี้เป็นสูตรโบราณเด้นี่สูตรโบราณบ่เปิดเผยที่ไหนเปิดเผยหมองซ่องพ่อใหญ่โรจน์หมองเดียว พี่น้อง อ่ะ ครับผมเบิ่ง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 เพิ่นเฮ็ดวิธีการเพิ่นเฮ็ดเอาขี้เอาขี้ต้มโอบเนาะขี้ต้มก็ต้อง สีเหนียวเหนียวเหนียวแห้งเนาะ
สักประมาณหนึ่งนาทีครับ
อืม มักไว้ก่อนหนึ่งนาทีสูตร รอไปแล้วครับผม
อยากกินของแซ่บต้องใจเย็นครับบ่แม่นว่าเฮ็ดแล้วเฮ็ด
อืม
สุกเอาเผากินมันบ่แซ่บนี่คือสูตรนี้
เออ
ได้มาแต่พ่อแต่แม่สมัยตั้งแต่ เมียผมมันมาแต่อำนาจมันเป็นเสือพระวังเมียอยู่เฮ็ดก็ไอ้อยู่วังเก่าครับ
เออ
บ่แม่นเพิ่นเป็นคนที่กับเขา
อืม อืมอืม เซฟเสาวัง เซฟเสาวังพี่น้องเพิ่นว่า เพิ่นเป็นเซฟเสาวังมาก่อน
ตั้งแต่ปู่สังกะสายาสังกะสีพุ่นล่ะ
เออสันเสาวังก็สิสมัยพระเจ้าอีหยังงั้น รามันที่เจ็ดพุ่นมั้งคิดว่า อ่ะเบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอา โลบโลบโอโอ กรรมกรรมวิธีเพิ่น มัก มักใส่ขี้ตุ่มพี่น้อง อืมความเสียบความนัวสิเป็นจังไดก็จังเบิ่งกัน อืม
เออ มันไหล ตัวนี้เก็บแล้ว
ปลาอบโบราณ
อืม
อบอบต้มโบราณโอ้ยผมนี่ล่ะเสพผมผมนี่ล่ะเฮ็ดมาก่อน
เอาอยู่ว่าไง
เอาพี่น้องมาพี่น้องสูตรโบราณนี่แต่พ่อแต่แม่พาเฮ็ด เขาใส่ มาเบิ่งพี่น้อง ใส่อันนี้หยังใส่หยังใส่หยัง ขี้ดินโอบสูตรขี้ดินโอบ
อยู่นักๆก็สิว่าอยู่วัดตรงน้ำหนักคุณเนาะ
นะ รอติดตามเด้อมันสิเป็นจังไดสูตรมา
ไปส่งอยู่วัดน้ำ
รอเบิ่งรอเบิ่งรอเบิ่ง
ย่านไม่ออก
ครับผมนี่นี่ตัวนี้นี่ตัวนี้ออเดิร์ฟไปก่อนต้มบักหอย
สบายบ่บาน
ต้มบักหอยออเดิร์ฟ
แห้งเว้ย
เฮ้ย เฮ้ย กูลองมึงเลยเด้อ
อ่าอ่าเบิ่ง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 
มันเชียงไว้เด้อของมันนะ
สู้ได้นี่
เอาไปสู้กันกินเลยครับไปสู้กันกินเลย สู้กันกินเลยเผาปลานะกินเลยไปหิวก็กิน
มาหาคอยไปเอาเครื่องมาสูบน้ำขอดอีกก็เด้อมันบ่เบิด
ไปไปไป
อ่า
เออ
เออไปนี่ไปหาเครื่องมาเพิ่มเพิ่นว่าเครื่องที่สามพี่น้อง หาเครื่องที่สามเพิ่นว่า หาเครื่องที่สามมามามานะครับมามาเบิ่งครับสูตรเผาปลาโบราณ อ่ะลงมาลงมาเบิ่งเบิ่งพี่น้องกำลังลังมา
จักโลป่ะ
หลายแล้วครับประมาณสี่สิบกว่าโลแล้ว ประมาณประมาณสี่สิบกว่า สี่สิบกว่าโลแล้ว
ตัวนี้ดิ
สูตรตัวนี้สูตรโบราณ
ตัวนี้บ่แม่นบ่
ตัวนี้ก็แม่นตัวนี้ก็แม่นเบิดแม่นเบิดนี่กำลัง สูบตัวนั้นแล้วบกแล้วก็สิเอาไล่ตัวนี้ต่อแม่น สองผักสามผักโอเค
ม่วนเป่งก็ได้เด้อกัน
ครับผม อ่ารอติดตามรอติดตามว่าสุกมามันสิเป็นจังไง
บ่บ่ต้องสูบ
มีเสื้อไผ่มีเสื้อไผ่
อาจารย์ผมลงทุน
เอาพี่น้องเอาพี่น้องแกะออกแล้วนี่ แกะออกแล้วนี่ปลาเผา
เท่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ปลาเผาปลาเผา
พ่อเฒ่าสิบวชแต่ละเทื่อ
แกะออกแล้ว
หยุดบ่ได้เลย
แกะ แกะขี้ตมออกแล้ว
สมใจมันสิซื้อ
พี่น้องแกะออกแกะออกแกะขี้ตมออก
กับเครื่องเสียง
ดีบอดีบอลักษณะออกมา ผู้ผู้ย่อยขาว แสบเลยเบิดไปเลยตัวหนึ่งนี่ตัวที่สอง แสบเลย
นี่เอานี่ร้าน
เอาเลย
เตาอบ
อบอบแบบโบราณ ใส่ขี้ตม
ร้อยซื้อได้ดิ
อะไรอร่อยวันไหน
เกี่ยวกัน
แสบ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 นัวๆแกะออกแกะออกแกะขี้ตมออกเออโอบผู้ผู้ย่อย แปลงหลางเลยวันนาน แกะออก
เอาไปโอบงัวน่ะนะโอบงัวหน่อยนั่น
เราไปนอนหน้า
อร่อยสรุปแล้วแสบ
อืม
แต่ว่าอย่าง
แสบแสบนี่นี่
กินไป ตัวเลยเพื่อน
อาจารย์เพิ่นสนับสนุนเลยแสบเพิ่นว่า
อย่างง่วนี่ละ
ดีกว่าดีกว่าสมัยใหม่
น่ะดีกว่าสมัยใหม่เพิ่นว่ายืนยันแล้ว
ง่วหัน
ครับการันตีแล้ว
สองสองสามตัว
โอนปุยด้วยปุยนุ่ยเลยบาดนี้
บ่แดง
พ่อบ่แดง
แดงมาเด้อ
อาจารย์ว่าพ่อบ่แดงแล้ว
ดูดูดูสาธิตให้ดู
ครับผม
นี่ไอกระดาษนี่บ่แม่นบ่แม่นเด้อตัวนี้เอามาห้องซื่อๆขี้ตม
ครับครับผม เออขี้ต้มพี่
ขี้ตมออกว่าซั่น
ขี้ต้มออก
เบิ่งสิสาธิตวิธีกินใส่บัด
ครับผมสาธิตสาธิต
มันได้ไล่นั่น
ผู้ผู้มีคุณวุฒิเพิ่นอาจารย์อาจารย์
สาธิตวิธี
อาจารย์วิธีกินเออ ครับผม
นี่เอาขึ้นมาแล้วน้ำพริกหัว
อืมบ่เห็นบ่เห็นเออบ่ยังบ่ยัง
อ่านั่นเห็นบ่นั่น
เราอยู่ด้วยตาฐานะ
อืมอืมอืมแซ่บแซ่บแซ่บกินแซ่บปานใดนี่
อันมันเย็นจังหน่อย
ครับผมอืม น้ำเย็นจักหน่อย กินแบบกินแบบแซ่บ
อ่ะเบิ่งเด้อเบิ่งเบิ่ง
ครับครับผมแซ่บโอ้ กินข้าวเช้านำกัน
บ้านผีตกปลา
พุดยอดโอ้ แซ่บพี่น้องแซ่บจวดจวดจวดโอ้ แซ่บหลายพี่น้องครับผมขอบคุณหลายๆ